ผมมองว่าในปี 64 เนี่ยนะครับถ้าแบ่งออกเป็น 2 ภาคนะครับงานภาคเอกชนกับงานภาครัฐนะครับงานภาคเอกชนส่วนใหญ่ก็เป็น Office Building งาน อสังหาริมทรัพย์พวกนี้ ผมว่ายัง เหนื่อยแหละครับ งานยังออกมาน้อยแล้วก็ผมว่า โดยเฉพาะคอนโดนี่ยังล้นตลาดกันอยู่พอสมควรนะครับ ในภาคของงานภาครัฐเนี่ยจะมี 2 กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะครับเป็นกลุ่มงานอาคารโรงพยาบาลเนี่ยผมว่าก็ยังทยอยออกอยู่มาเรื่อยๆนะครับแต่ก็ จะมีผู้รับเหมากลุ่มงานภาคเอกชนเนี่ยมาแข่งขันเพิ่มมากขึ้นนะครับการแข่งขันก็จะรุนแรงขึ้น นะครับอีกภาคหนึ่งก็คือที่ผมมองว่ายังสดใสอยู่แล้วก็เป็น อนาคตนะครับของเวลเกรดด้วยเนี่ยก็คือกลุ่มภาคงานอสังภาคงาน infrastructure นะครับงาน civil พวกงานถนนงานสะพานนะครับงานเขื่อนและแม้กระทั่งงานรถไฟ ความเร็วสูงหรือรถไฟ ทางคู่นะครับตรงนี้ก็ยังเป็นโอกาสอยู่ที่จะเข้าไปร่วมนะครับแบ่งงานนะครับร่วมมือกับเจ้าใหญ่ๆในการร่วมกันรับงานนะครับก็จริงๆแล้วเวลเกรดก็ตรงนั้นก็เป็นเป้าหมายอยู่กันตอนนี้เราวางแผนระยะยาวไว้นะครับถึง 64 65 อีก 5 ปีนะครับว่าเราจะกำหนดการเติบโตเราจะไปในเส้นทางไหนนะครับแน่นอนงานอาคารเราเข้มแข็งอยู่แล้วแล้วเราเป็นอยู่เราทำมา 10 ปีก็คงยัง maintain ไปเท่าเดิมนะครับยังทำให้หารายได้ปีหนึ่งไม่น้อยกว่าเดิมนะครับ 1,500 1,600 ล้านไปเรื่อยๆนะครับไปถึงเติบโตไปถึง 2,000 ล้านได้ถ้าสถานการณ์มันเอื้อก็ไปนะครับแต่สิ่งหนึ่งโอกาสใหม่ๆที่จะเป็น S-Curve ใหม่ของเราเนี่ยก็คือ เราเปิดบริษัทลูกชื่อ W Team นะครับที่จะมารับงาน Civil นะครับรับงาน Infrastructure โดยเฉพาะนะครับตอนนี้จดบริษัทเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เริ่มเข้าไปที่จะเสนอตัวรับงานบ้างแล้วนะครับที่ทำงานได้บ้างแล้วนะครับตรงนี้จะเป็น S-Curve ใหม่ในการเติบโตของเรานะครับแล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งที่เราแยกออกมาแต่ยังอยู่ในภายใต้เวลเกรดนะครับแต่แยก BU ออกมาก็คือเราแยกกลุ่มงาน Factory กลุ่มงานโรงงานให้มันมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับมี แนวทางในการทำ Marketing ที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับแต่ก็คืองานโรงงานเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปเนี่ยที่เราจะเติบโตไปทางด้านงาน civil งาน infrastructure และงานโรงงานที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลเกรดเนี่ยถ้ารวมกันเป็น3ก้อน3แนวทางในการทำงานกลุ่มงานอาคารนะครับกลุ่มงาน infrastructure งาน civil แล้วกลุ่มงานโรงงานเนี่ยสองกลุ่มหลังเนี่ยที่เป็นกลุ่มใหม่ที่แยกออกมาเนี่ยนะครับผมคิดว่าตัวเนี้ยจะเป็นสร้างความเติบโต ในอนาคตให้กับเวลเกรดอย่างยั่งยืนได้เรามองว่าปี 64 เนี่ยนะครับเราจะกลับไปเข้าในลายเติบโตอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเทียบกับปี 63 นี้แน่นอนเราโตผมเชื่อมั่นว่าใน backlog ที่มีอยู่เนี่ยเราน่าจะโตไม่ต่ำกว่า 60-70% อยู่แล้วนะครับผมหมายมั่นปั้นมือว่ามันจะกลับไป เติบโตเท่ากับหรือมากกว่าปี 62 ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นในปี 64 เนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอะไรที่ทำให้ผมมั่นใจว่างานส่วนใหญ่ที่มีเกิน 50% นะครับมันเป็นงานราชการว่างานราชการส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยหยุดหรอกครับเขาให้เราทำไปได้เรื่อยๆเพราะไม่มีผลกระทบเงินงบประมาณมันก็ออกมาเรื่อยๆแล้วก็มีงานเอกชนตอนนี้ที่เป็นฝั่งของงานคอนโดเนี่ยก็เราเริ่มใหม่ของปี 64 ที่เริ่มใหม่ก็แค่2โครงการนะครับโครงการหนึ่งขายโซเอาไปแล้วแล้วผมเชื่อว่าเดินหน้าได้ต่อเนื่องแน่นอนนะครับอีกโครงการหนึ่งก็ตอนนี้ก็เริ่มเข้าไป clearing แล้วเนี่ยผมมองว่าอยู่ในทำเลที่ดีนะครับแล้วยอดขายก็เดินอย่างต่อเนื่องก็ไม่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น2ตัวฝั่งคอนโดที่มีแค่2โครงการแล้วก็งานราชการเนี่ยผมว่ามันทำให้ backlog ที่มีณวันนี้เนี่ยเพิ่งเดือนกุมภานะครับมันทำให้ผมมั่นใจนะครับแล้วโรงงาน ก็รอที่จะเซ็นสัญญาอยู่บ้างเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าไม่เยอะแต่ก็ยังอยู่ในลายที่แบบปกติที่ทำอยู่เพราะตอนแรกเราก็ไม่ได้ทำเยอะอยู่แล้วต้นปีนะครับเราก็จะ หางานโรงงานเพิ่มเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับผมคิดว่าภายในปี 64 เนี้ยน่าจะสร้างการเติบโตได้นะครับสร้างการเติบโตได้ 60-70% คิดว่าไม่น่ามีปัญหาครับจริงๆแล้ว backlog ตอนนี้ในมือนะครับอยู่ที่ประมาณ 2,000 ล้านนะครับมีส่วนที่รอเซ็นสัญญาอยู่ประมาณ 3-4 โครงการนะครับอีกประมาณ 1,000 กว่าล้านเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้รอเซ็นสัญญานะครับเซ็น LOI เซ็นอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทางด้าน backlog ต้นปีเนี่ยภายในไตรมาสหนึ่งคิดว่าเพิ่มขึ้นเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าห่วงครับของปีนี้แล้วก็เรามีเวลาอีกตั้ง3ไตรมาสกว่า3ไตรมาสในการหางานเติมเข้ามาเรื่อยๆซึ่งเรามองว่าแต่ละปีเนี่ยเวลเกรดจริงๆถ้าไม่มีปัญหาปีที่แล้วนะครับเราหางานได้ปีหนึ่ง 2,000 ถึง 3,000 ล้านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราเลยมองว่าไม่มีปัญหาแล้วยิ่งเราขยายลายไปสู่งาน infrastructure มันก็มีฐานลูกค้าใหม่ๆกลุ่มใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาตรงนี้ยิ่งสร้างความมั่นใจให้กับผมกับทีมงาน ว่าเราจะเติบโตได้ bottom line เนี่ยต้องยอมรับนะครับจากการแข่งขันที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้น มันอาจจะไม่ดีเหมือนปีก่อนๆที่ผ่านมาแต่แน่นอนแหละเราพยายาม keep นะครับเรารับงานที่ มีกำไรนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ 5-10% ก็แล้วแต่นะครับงานที่ ลูกค้าเก่าๆให้มามันอาจจะ ไม่ดีนักนะครับเข้าไปสู่รับงานโรงงานใหม่ๆบางงานก็ได้กำไรดีนะครับเหมือนปีที่แล้วเราก็ทำกำไรจากการสร้างโรงงานได้ค่อนข้างดีนะครับผมเชื่อว่าก็ถัวๆกันไปอย่างน้อยๆก็ไม่ต่ำกว่า 5% อยู่แล้วนะครับเราค่อนข้างมั่นใจเรารันบริษัทด้วยพื้นฐานความเป็นวิศวกรทั้งนั้นเราทำงานอาคารเนี่ยส่วนใหญ่มันก็มีงานถนนมีงานอะไรอยู่แล้วเราก็เอาผลงานตรงนี้ไปขึ้นทะเบียนนะครับ กับกรมบัญชีกลางตอนนี้ก็โยกไปขึ้นทะเบียนกรมบัญชีกลางหมดแล้วนะครับแล้วเราก็ขึ้นได้ทีมงานของเราก็เป็นวิศวกรกันทั้งนั้นพอดีผมมีเสริมทีมมาบ้างบางส่วนที่มีประสบการณ์นะครับมีประสบการณ์เฉพาะทางของงาน สะพานของงานถนนเนี่ยก็เข้ามาร่วมกันในทีมนะครับไม่มีปัญหานะครับเรื่องความเสี่ยงของทีมงานนะครับแล้วก็ความเสี่ยงการหางานเราอยู่ในวงการเนี่ยเราเป็นวิศวกรเราอยู่ในสังคมวิศวกรเรามีรุ่นพี่มีรุ่นน้องมีลูกพี่ที่เป็นวิศวกรอยู่ในองค์กรต่างๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรามีทางไปแน่นอนนะครับแล้วเราเดินไปแล้วแล้วเราก็ภาพมันเริ่มชัดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอีกมุมหนึ่งในมุมของงานบริหารความเสี่ยงเรื่องการจัดการเรื่องการเงินเรื่องพวกนี้ยิ่งไม่น่าห่วงนะครับเพราะว่า เราทำถนนทำสะพานเนี่ยวัสดุ material เนี่ยมันไม่ได้หลากหลายเหมือนงานอาคารเพราะฉะนั้นการที่จะ miss estimate เนี่ยค่อนข้างเป็นไปได้น้อยนะครับมันมีอะไรไม่ค่อยเยอะมันมีแค่คอนกรีตไม้แบบเหล็กมีโคมไฟบ้างนิดๆหน่อยๆซื้อดินซื้อหินซื้อลูกรังพวกนี้ง่ายกว่าตัวอาคารเรามองอย่างนั้นนะครับการทำงานของ งาน infra งานถนนงานสะพานเนี่ยมันจะไปยากในเรื่องของ engineering เรื่องการบริหารจัดการเนื่องจากบางทีมันทำอยู่กับถนนเดิมมันทำอยู่กับทางรถไฟเดิมพวกนี้นะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญ ที่บอกที่เสริมเข้ามาในทีมเนี่ยคอยดูแลให้พวกนี้อยู่แล้วนะครับไม่น่าห่วงจริงๆแล้วราคาหุ้นเนี่ยก็อยู่ที่ความมั่นใจของนักลงทุนนะครับในส่วนของผมเองก็ตอบไม่ได้หรอกว่าราคาหุ้นมันจะสะท้อนแบบไหนนะครับผมมีหน้าที่แค่ทำงานแล้วก็ส่งแมสเสจไปว่าเราฝ่ายบริหารยังคงมั่นใจนะครับแล้วก็ยังทำงานอย่างหนักนะครับแล้วก็ผลงาน backlog ต่างๆก็อย่างที่เรียนไปแล้วข้างต้นนะครับเราไม่ได้ห่วงนะครับเรายังคิดว่าเรายังเติบโตไปได้ในอนาคตนะครับเรายังเติบโตไปได้เรื่อยๆนะครับเรายังไม่ใช่บริษัทที่ saturate อยู่แค่นี้แน่นอนนะครับเรายังมีแนวทางการเติบโตถึงแม้สภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจมันไม่ค่อยเอื้อนะครับเราก็ทำงานอย่างหนักนะครับที่จะหาฐานลูกค้าใหม่ๆนะครับที่จะหากลุ่มลูกค้าใหม่ๆเราหากลุ่มงานประเภทใหม่ๆเข้ามาเติมเราไม่ได้อยู่กับ งานเดิมๆงานอาคารงานโรงพยาบาลที่เราทำอยู่เดิมๆงานคอนโดเราไม่ได้อยู่แค่นั้นตอนนี้เราขยายเรามีความพร้อมของทีมเรามีความพร้อมของฐานทุนเพิ่มขึ้นเราขยายไปค่อนข้างจะครอบคลุมแล้วล่ะครับสำหรับธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเราขยายไปสู่โมเดลของ พี่บ้ม Big Four ที่ก็ทำกันก็ทำทั้ง Infrastructure ก็ทำทั้งอาคารขนาดใหญ่ตอนนี้เราได้เฉพาะอาคารขนาดใหญ่เราก็ขยายไปสู่ Infrastructure ถึงแม้จะเริ่มเล็กๆแต่เราก็คิดว่ามันเป็นอนาคตมันเป็นโอกาสที่จะเติบโตไปได้นะครับยังมี room ให้เติบโตได้อีกเยอะนะครับผมมั่นใจแล้วผมเชื่อว่านักลงทุน อยากให้มั่นใจในตัวทีมงานแล้วก็เราก็ยังโฟกัสกับงานรับเหมาก่อสร้างเหมือนเดิมนะครับ